อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก อันคือ ปล่องระบายความร้อนจากใต้ดิน อันก็คือน้ำพุ 30 ครั้ง 30 นาทีจะปะทุขึ้นมาครั้งหนึ่ง อันนี้มันปะทุลงไปแล้ว หยุดไปแล้ว ผมมาไม่ทัน ก็นี่ก็บริเวณ ของ ดอยผ้าห่มปกครับ ส่วนหินที่เห็นวาง ก็ คงจะเป็นการระเบิด ตั้งแต่สมัยก่อนหินสวยงามมาก ก็ดู 360 องศา อันนี้น้ำพุร้อนฝางครับ เป็นโลโก้ มันก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว คนก็มาพักผ่อนเยอะเหมือนกัน ก็คงไม่ได้มาทุกวันหรอกมั้งครับ เพราะว่านี่มันเสียค่าเข้า คนละ50